สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบ แจ่วบักพริกขั่วแล้วนะพี่น้อง บักพริกดิบเฮาเอามาขั่วเนาะ นี่ แจ่วบักพริกดิบ ก็สินึ่งเห็ดพี่น้อง นึ่งเห็ดไอ้นี่แหละ นึ่งเห็ดเผิ้งหวาน ก็ใส่ตะไคร้กับผักมีหยังก็ใส่ไป ตะไคร้กับใบอันโหระพา ฮู้ชื่อมันอยู่แต่ลืมบางเทื่อเนาะพี่น้อง อันโหระพา ตะไคร้ สินึ่งเห็ด กินกับตำแจ่วนี่ล่ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะเนาะ ค้างหม้อแล้วพี่น้อง หม้อกำลังสิเอาอันบรอกโคลีลงก่อน บรอกโคลี กินบรอกโคลีนำเนาะ บรอกโคลีลง แล้วก็สิเอาเห็ดลง เอาตะไคร้ลงข้างล่างนำจักหน่อย ให้มันมีกลิ่นหอม สิเทเห็ดลงพี่น้องเบิ่ง เห็ดนี่กะ เห็ดนี่กะปรุงแล้ว ปรุงเครื่องลงแล้ว นี่ก็สิเอาผัก เฮามีผักหยังเฮาก็ใส่ ผักอันนี้โรยหน้ามันจักหน่อยมันหอม นึ่งเห็ดกินกับพริก แจ่วพริกซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง อยาก เอาฝาหม้อมาปิดก่อนเนาะ เอาฝาหม้อปิดไว้พี่น้อง นึ่งแค่ 10 นาทีก็พอ ต้องนึ่งโดน โอเคนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ระหว่างเฮารอเห็ดสุกเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิตำแจ่วรอ เดี๋ยวตำแล้วสิให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พริกตำละเอียดแล้วพี่น้องนี่ ตำใส่บักขามเปียก วันนี้ก็สิเอาน้ำปลาร้าใส่เลยพี่น้อง อยากมีปลาร้าเป็นตอนเนาะ ถ้ามีปลาร้าเป็นตอนก็สิตำเป็นตอนลงเป็น รอเอาน้ำต้มผักใส่นำจักหน่อยก่อน รอเอาน้ำจากไอ้นึ่งผักนะ เอ้ย นึ่งเห็ดกับนึ่งผัก เอามาใส่มันก็สินัว ได้ 10 นาทีแล้วพี่น้อง เห็ดเฮาก็ต้มสุกแล้วเนาะ เพียงแต่ว่าเฮาเอามานึ่งอีกรอบนะ 10 นาทีแล้ว โอ้ นี่พี่น้อง นึ่งเห็ด เดี๋ยวสิเอาน้ำมันนึ่งเห็ดเนี่ยใส่แก้วก่อนจักหน่อย ตำแจ่วเสร็จแล้วพี่น้องเบิ่งเนี่ย แต่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดคัก เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยเนาะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า นึ่งเห็ดอันเผิ้งหวาน บรอกโคลี กินกับแจ่วนะจ้า แจ่วพริกดิบ มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินเมนูแบบนี้ละพี่น้อง บ่อ้วนพร้อม <laughs> กินหลายก็อ้วนคือเก่าเนาะ <laughs> เมนูสุขภาพก็ได้ดีเนี่ย นึ่งเห็ดหวานหวานพี่น้องเอ้ย นึ่งเห็ดเผิ้งหวาน นัวคัก โอเคเนาะจ้า แค่นี้เนาะจ้า